สวัสดีค่ะ ฉันลัดดาแก้วสาหร่ายนะคะ อ่า ใช้จริง ทำจริง ฉีดโมซ่าโมวันแล้วจะดกผลจะดกมาก เป็นพั่วอย่างนี้เลยค่ะเนี่ย อยู่หมู่ห้า ตำบลหัวดง อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ลองดูแล้วคุณจะติดใจ เรื่องจริงเชิญชวนชาวสวนทุกคนมาใช้โมวันโมซ่าเลยนะคะ คุณจะได้ผลผลิตดีน่ะ ลดต้นทุนไปเยอะ มันคุ้ม อยากให้ได้เหมือนกันนะ อยากให้เขา อยากให้พี่น้องชาวสวนได้เหมือนกัน ได้เหมือนเราเงี้ย เนี่ยมันจะออกเป็นพวงอย่างนี้เลยเนี่ย เป็นพวง เป็นพวง
ดกมากเลยเนาะ
ดก ไหนๆแก่แล้วก็เด็ดขายไป แล้วก็จะออกต่อเนื่องเลยนะ เนี่ย เห็นไหม ลูกนี้ยังไม่ได้เลย ลูกนี้ก็เกิดแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็มีรุ่นนี้เนาะ
มีรุ่นนี้อีก รุ่นนี้เนี่ยมีดอกอีก
รุ่นเล็ก อ๋อ มีดอกอีก
มีรุ่นดอกอีก อย่างเงี้ย เดี๋ยวก็จะเริ่มเก็บได้ มันดกเป็นอย่างนี้เลย พวงอย่างนี้เลยเนี่ย พวงหนึ่งอย่างน้อยก็สี่ลูกห้าลูก ขายเป็นลูก
โอ้ ขายเป็นลูก โอ้
ตอนเนี้ยบาทห้าสิบ ราคาส่ง
ตอนนี้นะคะ หน้า หน้าร้อนอะเนาะ
หน้าร้อน
โอ้
อีปีที่แล้วถึงสามบาท เดี๋ยวเมษาถึงสามบาท
อันนี้ปลูกมากี่ปีแล้วอะคะ
อันนี้ปลูกมาสี่ปีละ อันนี้สี่ปีละ
ใช้ใช้โมซ่ามากี่ปีแล้วนะคะ
เป็นสิบปีแล้วค่ะ
เป็นสิบปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ครั้งแรกที่เราฉีดไปรู้รู้สึกยังไงบ้างประทับใจมากน้อยแค่ไหน
ก็รู้สึกประทับใจอ่ะ ประทับใจมัน มันแตกดอกดีแล้วก็ผลมันจะสวย ผลมันจะสวย ลูกค้าบอกดีดี น้ำดีด้วย น้ำดี
อันนี้เป็นเป็นมะนาวพันธุ์อะไรนะคะ
พันธุ์พื้นบ้านค่ะ ตอนแรกมันก็จะไม่ดกใส่อย่างนี้นะเนี่ยไม่ดก ทำไงก็ไม่ดก มีวิธีไหนเนาะ ฟังวิทยุ ก็เลย โอ้ ลองดูวะ บอกงี้ แต่จะซื้อ เราจะซื้อทีละเม็ดเดียวลองก่อนนะ ซื้อเม็ดหนึ่งสองร้อยห้าสิบ ลองใช้ก่อนตอนแรกอะ อุ้ยทีนี้ดีก็ซื้อยกกล่องแล้วสั่งร้อยกว่าต้น
น้ำดีไหมคะ
ดีน้ำดีลูกใหญ่ ผลก็จะใหญ่นะ ขนาดยังไม่แก่นะน่ะ จะออกเป็นพั่ว เป็นพั่วนะนะนะ
อืม เป็นช่อ เป็นช่อเนาะเป็นพวงเลยเนาะ
มันชอบพั่ว เนี่ยพั่วหนึ่งห้าหกลูกเด็ดอีที่ลูกแก่ไปแล้วน่ะ อย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ผลมันจะใหญ่แล้วก็เด็ด มันจะออกสำรองชอบอย่างนี้นะ ใช้แล้วมันจะออกเห็นไหมติดต่อต่อเนื่องเลย พอลูก อันนี้จะขายได้นี่เกิดละ เนี่ยเกิดใหม่ละ อันเนี้ยเกิดใหม่ละ และที่แตกดอกก็คือแตกใหม่แล้วนะสำรองไปเรื่อยมันจะมีเก็บได้ทั้งปี
อันนี้ก็คือเป็นรุ่นๆไปเนาะ
จ้าเป็นรุ่น ก็จะเก็บไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยยันนู่นเนี่ย
แล้วพี่ลัดดาให้น้ำยังไงคะเนี่ย
เป็นสายน้ำหยดค่ะเนี่ยนะเป็นสายน้ำหยดมะนาวมันต้องมะนาวเขาไม่ชอบน้ำขัง ให้น้ำอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อ
ร่องละชั่วโมงอ่ะขีดโมซ่ามาวันอย่างเดียวแล้วก็มีเพิ่มปุ๋ยน้ำถึงจะจะจะใช้ปุ๋ยสักทีหนึ่ง
อืมจ้ะ
โหดูต้นนี้แหละมาดูต้นนี้แต่โหเนี่ย
ต้นเขียวเนาะเขียวแบบว่าต้นใหญ่
เขียว ดกมาก
ดกจริงๆอืม
ชอบใจมันออกเป็นพวงเป็นพวงเป็นพวงไงล่ะ
ทำทำสวนอะไรบ้างนะคะ
ทำสวนฝรั่งมะนาวค่ะประทับใจค่ะ
ไปเนาะ
เลยใช้มาตลอดใช้เป็นสิบปีแล้วนะคะเนี่ย ไม่เคยเปลี่ยนเลย